สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางการเรียนรู้นะครับ วันนี้เราจะมาสอน การสร้าง Line Official Account หรือว่า Line OA นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราสร้าง Account ไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเซตค่า Line OA เบื้องต้นนะครับอ่า อี พี ก่อนผมสร้าง อ่า Account เปล่าไว้เฉยๆนะครับ ส่วน อี พี นี้เนี่ยนะครับ เราจะมาเซต นะครับค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็อธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ต้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ ผมอัดวิดีโอไปแล้ว แต่ว่าวิดีโอมีปัญหานะครับทำให้ ผมเนี่ยนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครจำ อี พี ก่อนเนี่ยนะครับ ผมจะตั้งว่าสื่อเรียนรู้นะครับ แต่ เนื่องจากผมอยากจะสร้าง Account ที่มันเหมือนกับช่อง YouTube นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นช่องทางการเรียนรู้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ มันจะมีเครื่องหมายอย่างเงี้ยครับ ดินสอเนี่ยให้เรากดคลิกแล้วก็พิมพ์เปลี่ยนชื่อนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปทำให้เงื่อนไขเรื่องของเวลาเนี่ยไม่สามารถทำให้เป็นตัวอย่างได้นะครับ ต้องรอเจ็ดวันถึงจะสามารถเปลี่ยนได้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ ก็แค่เราคลิกตรงนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครจำได้ก็ อี พี ก่อนก็จะเป็นสื่อเรียนรู้แล้วก็ไม่มีโปรไฟล์ แล้วก็ตัวที่ผมอัพไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโปรไฟล์เหมือนกันครับ วิดีโอที่ผ่านมามันมีปัญหานะครับทำให้ ผมไม่มีตัวอย่างวิธีการอัพให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ แก้ไขอย่างเงี้ยครับ คลิกแล้วก็อัปโหลดรูปอย่างเงี้ยเข้ามาครับ อัปโหลดเข้ามาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะให้เราดึงภาพอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า อ่า อี พี นี้นะครับ ผมจะไม่ อ่าทำรูปหน้าปกนะครับ เราจะทำแค่ รูปโปรไฟล์ไว้ก่อนนะครับ อ่า ผมได้ Account เหมือน YouTube แล้วนะครับ เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะไหมเหมือนเป๊ะเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับ นี่คือ Account Line Official Account ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อ่า ผมจะสร้าง Account ช่องนี้นะครับ ช่องทางการเรียนรู้ช่องเนี้ยนะครับ ไว้สำหรับ คนที่สนใจที่อยากจะ ได้ความรู้นะครับ จาก วิดีโอนี้หรือว่าช่อง YouTube ของผมนะครับ ในใน Line OA นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ระบุมาว่าอยากให้มี list เมนูอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดผมคิดว่าอะไรที่มันสำคัญนะครับ ผมก็จะ ทำเข้าไปใน Line Bot นี้นะครับ จะเซตค่า Line Bot ให้ได้เจ๋งที่สุด นะครับ ให้ได้เจ๋งเท่ากับที่ทำให้องค์กรหรือบริษัทละกัน นะครับ แต่มันมันมีค่อนข้างเยอะ มันมีฟังก์ชันเยอะมากนะครับ บางทีเนี่ยมันมีฟังก์ชัน มากจนเกิน limit ของ Line Official Account จะรองรับได้นะครับ ก็ต้องเลือกกันว่า ทางคนทางบ้านอยากจะรู้เรื่องของอะไรนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องของอะไรมาก ผมก็จะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนั้น หรือจะทำตัว Account เกี่ยวกับเรื่องนั้น นะครับ เรามาทำกันต่อนะครับ ต้องขออภัยที่ ไม่สามารถที่จะทำเป็นตัวอย่างในการอัปโหลดโปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับอ่ะเราไปต่อนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเซตค่านะครับ ก็คือตั้งค่าบัญชีของ Line Official Account ก่อนนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ ต้องเข้าใจก็คือการแสดงข้อมูลบัญชีนะครับ บัญชีทั่วไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ บัญชีของเราคือบัญชีทั่วไปนะครับ อี พี ก่อนนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ว่าบัญชีรับรองคืออะไรนะครับ บัญชีรับรองคือการยืนยันข้อมูลนะครับ ส่วนที่สำคัญ ก็คือข้อมูลส่วนตัวของเราไว้แหละนะครับ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้เรายังไม่อัพของผมยังไม่อัพแล้วกันใช้อย่างนี้แล้วกันนะของผมยังไม่อัพ ถ้าเกิดใครอยากรับรองก็สามารถทำได้ครับ สิทธิพิเศษสำหรับการรับรองบัญชีก็คือมีประมาณ สองสาม อย่างนะครับ ที่แตกต่างจาก บัญชีทั่วไปนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับตำแหน่งที่ตั้งผมก็ ไม่ระบุแล้วกันนะครับ มันไม่ได้จำเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ฟิลการใช้ฟีเจอร์นะครับ การเข้าร่วมในแชทนะครับ ผมไม่อนุญาตนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนไม่ติ๊กอนุญาตนะครับ คือไลน์ตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างเป็นบอทเต็มรูปแบบนะครับ ผมจะไม่มี manual นะครับ ไม่มีแอดมินตอบนะครับ ผมจะสร้างให้เป็นบอทตอบทั้งหมด นะครับ ในการสอบถามนะครับ ถ้าเกิด ถามเข้ามาแล้วบอทตอบไม่ได้ก็ก็ มันมัน บางทีผมอาจจะไปตอบเองแหละ แต่ว่าเซตค่าหลักๆเนี่ยผมจะเป็นแบบ เอ ไอ หรือว่าเป็นเป็นบอทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อนุญาตให้เข้ากลุ่ม ข้อเสียของการทำไมถึงไม่อนุญาตนะครับ มันมีข้อเสียคือถ้าเกิดเราให้เขาแอด ไลน์บอทของเราเข้ากลุ่มเนี่ยนะครับ เวลามันเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเพื่อนเยอะๆใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนในกลุ่มเขาพิมพ์กันเนี่ยนะครับบอทมันไม่สามารถแยกได้ว่า คนเนี้ยพิมพ์หาบอทหรือพิมพ์หาอีกคนนึงหรือพิมพ์หาใครอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพิมพ์สวัสดี ในในกลุ่มปุ๊บนะครับบอทมันจะมาตอบทันทีนะครับบอทมันจะอ่านค่าคำนั้นแล้วก็มาตอบ หรือถ้าเกิดพิมพ์ไปถามไปถามเพื่อนคนนี้จะถามคนนี้เพื่อนคนนี้จะถามนี้ไม่ได้ถามบอทเลยนะแต่บอทจะตอบจะอ่านค่าแล้วก็ตอบคำเหล่านั้นมั่วซั่วไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะให้บอทเข้าไปในกลุ่ม นะครับ กรณีจะเอาเข้าไปในกลุ่มเนี่ยจริงๆผมก็ไม่แนะนำนะไม่ว่ากรณีใดนะนะครับ ก็ไม่แนะนำเพราะฉะนั้นปิดนะครับ ปิดถ้าเกิดเราปิดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ เขาก็จะไม่สามารถที่จะเชิญเราเข้ากลุ่มได้นะครับ ต่อมาครับการรับรูปนะครับวิดีโอแล้วก็ไฟล์ทางแชทนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ Line OA หรือว่า Line Official Account เนี่ยนะครับคือ Line ที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไม่ใช่ Line กลุ่ม เหมือนพวก Open Chat อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับคือ อ่าเป็นการสนทนาหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างผู้ใช้กับแอดมินของ Account เรานะครับก็คือ Line Official Account เรานะครับ แต่ข้อดีของมันคือสามารถส่ง broadcast นะครับข้อความเดียวไปหาทุกๆคนที่อยู่ในบัญชีได้ นะที่อยู่ใน Line ของเราได้ นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะแชทเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับก็สามารถแชทได้ นะครับไม่ไม่มีคนอื่นมองเห็นนะครับคุณพิมพ์เข้ามาในบอทนะครับคนอื่นไม่ได้เห็นด้วยนะครับจะเป็นแค่แอดมิน นะครับหรือผู้ดูแลของ อ่า Line Official Account นี้เท่านั้นที่จะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเปิดใช้งานการรับรูปหรือวิดีโอแล้วก็ไฟล์ต่างๆที่มาจากเพื่อนในแชท นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะเอาไปสร้างเป็นองค์กรหรือว่าเอาไปสร้างในบริษัทใช้งานในบริษัทหรือเป็นอาจารย์สร้างให้นักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เอาเวลานักเรียนจะส่งข้อมูลส่งไฟล์รูปมาสอบถามอาจารย์หรือว่าส่งงานอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะสามารถส่งทางแชทได้แต่ถ้าเกิดเราปิดเนี่ยนะครับเขาจะไม่สามารถส่งไฟล์ต่างๆได้เลย นะครับจะพิมพ์ได้อย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับก็เปิด Open ไว้เขาอยาก ส่งอะไรมาก็ส่งมาเถอะนะครับเราก็ ว่ากันอีกทีนึงว่าเอ้ยส่งมาทำไมก็แล้วแต่เขานะครับ แต่ก็ควรจะเปิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้เปิดไว้นะครับต่อมาครับฟีเจอร์เกี่ยวกับไทม์ไลน์ตัวนี้ผมก็เปิดไว้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับมันเป็นการโพสต์บนไทม์ไลน์นะครับบนไทม์ไลน์ของ ไลน์ นะครับของ Line Official ของเราก็จะเป็น ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์นะครับ นี่ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับตัวตัวไทม์ไลน์โปรโมทนะครับโปรโมทโพสต์เพื่อสร้างรายได้นะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เปิดไว้ก็ได้ครับต่อมานะครับบัญชีข้อมูลบัญชีนะครับ อย่างที่บอกครับตั้งแต่เราสร้างเริ่มต้นนะครับ Account ของเราเนี่ยนะครับสถานะของเราคือบัญชีทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นของเราคือ Basic ไอ ดี แน่นอนนะครับ Basic ไอ ดี คือไม่สามารถกำหนด ตัว ไอ ดี เพิ่มเพื่อนได้นะครับอันนี้คือ ไอ ดี เพิ่มเพื่อนนะครับเราอยากให้ ใครเพิ่มเพื่อนเราเนี่ยนะครับเราสามารถส่ง ไอ ดี เนี่ย ไปให้เขาแอดได้นะครับแล้วก็ Premium ไอ ดี ของเราเป็นแบบ ยังไม่มีกำหนดนะครับก็ซื้อก็คือเราเราไม่มีนะครับไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดนะครับแล้วก็แพ็กเกจนะครับของเราคือฟรีนะครับฟรีแน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดอยากเปลี่ยนแพ็กเกจก็สามารถเปลี่ยนได้ครับที่เปลี่ยนแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจฟรีของเราคือตัวนี้ครับตัวนี้คือค่าบริการคือเป็นรายเดือนนะครับไม่มีนะครับการส่งข้อความฟรีหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ข้อความนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน ข้อความอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า หนึ่งพัน ข้อความคืออะไรนะครับ แล้วก็ค่าบริการเพิ่มต่อหนึ่งข้อความที่ส่งเกินนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดส่งครบจำนวนที่เขา limit ไว้ หนึ่งพัน เนี่ย ก็จะไม่สามารถส่งได้ภายในเดือนนะครับ โอเค ย้อนกลับมาครับ วัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับ ผมก็ไม่เลือกแล้วกันนะครับ วัตถุประสงค์อ่ะนะครับ ไม่เลือก การตั้งค่าตั้งค่าบัญชีนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการจัดการสิทธิ์นะครับ การจัดการสิทธิ์เนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะครับ Line Official Account เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ Line Official Account เนี่ยนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ไม่จำกัดนะครับ ก็ก็ตัวนี้ทั้งฟรีทั้งทั้งทุกทุกทุกโปรโมชั่นนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ไม่จำกัด ว่าใครจะ add มากี่คนก็ได้ ไม่จำกัดนะถ้าเกิดเราไปดูของพวกธนาคารเนี่ยมีเป็นล้าน Account นะครับล้าน User นะครับ เห็นไหมครับอของเราก็เหมือนกันนะครับ สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดเป็นของธนาคารเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าแอดมินของเขาเนี่ยของ Line Official Account ของธนาคารนะครับ ยังไงก็มีเต็ม limit แน่นอนนะครับ Line Official Line Official Account ก็เลยสร้าง Line Official Account ก็เลยสร้างหลังบ้านสำหรับแอดมินนะครับ เพื่อจัดการสิทธิ์ในการตอบแชทกลุ่มลูกค้านะครับหรือว่าแชทต่างๆนะครับ ที่เป็น user เข้ามาใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดคืออถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยแอดมินนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ วิธีการเพิ่มก็คลิกเพิ่มสมาชิกครับ มันก็จะมีสิทธิ์แอดมินสิทธิ์แอดมินนี่คือทำได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่างในหลังบ้านนะครับ ก็จะมีโอเปอเรเตอร์นะครับ แล้วก็มีโอเปอเรเตอร์ที่ไม่ไม่สามารถ broadcast ได้โอเปอเรเตอร์ที่ไม่สามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถตั้งเป็นแอดมินได้ ผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ไม่มีใครมาเป็นแอดมินวิธีก็คือออกลิงก์นะครับ ออกลิงก์แล้วก็ส่งลิงก์เนี้ยให้กับคนที่เราจะให้สิทธิ์เขาเป็นแอดมินนะครับ คุณเลือกประเภทเป็นแอดมินปุ๊บคุณก็ออกสิทธิ์ส่งลิงก์ให้เขา เขาก็จะกดลิงก์นี้ แล้วก็กดยืนยัน เขาก็จะกลายเป็นแอดมิน แล้วมันก็จะมาโผล่ในหน้าสมาชิกครับอ่านะครับ คุณก็มีสิทธิ์ลบเขาออกได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะลบเขาออกได้เพราะเราเป็นเจ้าของ Account นะครับอ่ะนี่คือการเพิ่มนะครับ หรือจัดการสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็คงสำหรับคนที่เป็นองค์กรนะครับ เป็นองค์กรใหญ่ๆนะครับ ที่ต้องการดูแลพนักงานเยอะๆนะครับ มีพนักงานเยอะ แล้วก็ต้องมีอย่างเช่นฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูแลช่วยกันนะครับ ก็อาจจะต้องมีแอดมินมากกว่าหนึ่งนะครับก็ไม่ยากครับเพิ่ม ต่อมาครับเป็นการตั้งค่าการตอบกลับนะครับ การตั้งค่าการตอบกลับเนี่ยนะครับโหมดการตอบกลับของผมตั้งเป็นบอทนะครับเป็นบอทก็คือเวลามี user ถามเข้ามานะครับมันจะตอบเป็นบอทนะครับโดยใช้ webhook นะครับอ่านค่าข้อความที่เขาพิมพ์นะครับแล้วก็ตอบกลับในสิ่งที่เราเซตค่าไว้ นะครับอย่างที่บอกว่า Line OA เนี่ยที่ผมจะสร้างเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางบอทนะครับแต่ว่าวิธีการเซตบอทเนี่ยนะครับเราจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับใน อี พี ถัดไปแล้วกัน นะครับ อี พี นี้ผมขออธิบายเรื่องการเซตค่าทั่วไปก่อนนะครับการตั้งค่าก่อน นะครับแชทก็คือการทำแบบ manual ครับอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราเปิดแชทเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกอีกครับว่า อ่าเนี่ยครับ manual manual อย่างเดียวเลยหรือจะเป็นกึ่ง เอ ไอ กึ่ง manual นะครับ ถ้าเกิดเปิด manual นะครับคุณก็สามารถเปิด ลิงก์แชทได้นะครับอ่าอย่างอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีรายชื่ออย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นบอทนะครับเป็นบอทก็ไม่สามารถใช้แชทได้นะครับ อ่ามันก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าใครจะสร้าง Line Official เขาไปสำหรับทำอะไรนะครับสำหรับของผมเนี่ยนะครับผมไม่มีคนดูแลให้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นการตอบแบบบอทนะครับยกเว้นกรณีที่ จำเป็นต้องแบบตอบเขาจริงๆผมก็มีวิธีในการตอบนะครับหรืออย่างเช่นคุณแอดเพื่อน ไลน์ผมเข้ามาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมหรือสร้าง Line OA เนี่ยนะครับผมก็จะเข้ามาดูบ้างนะครับแล้วก็ตอบไปนะครับอันไหนที่ ถามเข้ามาแล้วผมไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยบางทีผมไม่ได้เข้ามาดูนะครับเพราะไม่มีคนดูแลให้ นะครับแต่ถ้าเกิดองค์กรหรือว่าใครอยากจะสร้างเป็นแบบ manual นะครับ ก็ใช้ได้ครับ จะเป็นแบบ smart smart chat นะครับกึ่ง เอ ไอ กึ่ง manual ก็ได้อย่างเงี้ยครับคุณก็สามารถเปิดแชทได้ครับแล้วก็ยังสามารถที่จะ ใช้ระบบ เอ ไอ ได้ด้วยนะครับเวลาคลิกเข้ามาที่แชทครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือตอนนี้ เอ ไอ ทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิดแชทของคนตะวันนะครับคุณตะวันทักเข้ามานะครับ ผมเซตไว้อ่าจะมีค่า default กับค่าสวัสดีเห็นไหมครับบอทก็ยังตอบอยู่นะนะครับให้ให้เราเซตไว้สองคำตัวนี้เราเซตไปก็สวัสดี สวัสดีคุณตะวันเห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้เพราะตอนนี้เปิด เอ ไอ อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแชทแบบ manual นะนะครับแอดมินก็สามารถแชทได้อ่าพิมพ์ไปฟ้าบเห็นไหมครับมันก็จะทักไปหา อ่าเห็นไหมครับแชทของเรานะครับหรือเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีเราเอาคำที่เราเซตค่าไว้นะครับสวัสดี มันจะ นี่ครับมันจะไม่บอทจะไม่ตอบนะครับเนื่องจากเราปรับโหมดเป็นโหมดแบบ manual นะครับ เพราะเพราะเหมือนกับว่าอ่าตอนนี้แอดมินอยู่ไงแอดมินอยู่เพราะฉะนั้นแอดมินควรจะเป็นคนคนตอบนะครับหรือถ้าเกิดแอดมินคนนี้ไม่อยู่แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น เอ ไอ ก็ไม่สามารถพิมพ์แชทได้นะครับเวลา อ่าเวลา โทษทีครับ เวลา user นี้พิมพ์เข้ามาครับเนี่ยสวัสดีทักทายนะครับ มันก็จะกลายเป็นระบบบอทอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อดีตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่จะสะดวกนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับเป็นบอทนะครับ ก็จะเป็นบอททั้งหมดนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะมี manual กึ่งบอทก็เป็นแชทแล้วก็ปรับเป็นอ่า smart chat ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ผมอาจจะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ บางกรณีนะครับ แต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยผมขอปรับเป็นบอทก่อนนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับ ผมเปิดนะครับ เวลามีเพื่อนแอดเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นสวัสดีคุณเนี่ยชื่อชื่อชื่อของ user ของเขานะสวัสดีคุณตะวันเนี่ยสวัสดีที่เป็นเพื่อนกับเราอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เซตค่าได้ทั้งหมดแล้วก็กดบันทึกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับนี่ผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนอ๋อขอโทษทีครับเมื่อกี้ผม test ให้ดูเนี่ยนะครับ อาจจะยังงงเพราะผมไปอัดวิดีโอก่อนหน้านี้มันลบทิ้งอ้าวขอโทษทีครับเดี๋ยวผมตั้งค่าให้ใหม่นะครับ บางคนอาจจะงงนะครับ ตรงนี้ทำไมมันตอบมาอย่างนี้โอเคโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นพนักงานใหม่ตัวนี้ตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติก็คือการอ่าเซตค่าเซตคำถาม และให้ตอบในคำตอบที่เราต้องการนะครับอ่าอย่างเช่น ที่ผมทำไว้คือเข้าพิมพ์อ่าเราเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ เราพิมพ์ปุ๊บนะครับ คือค่าเริ่มต้นที่เขามีให้เนี่ยจะเป็นผมขออนุญาตลบทิ้งเลยแล้วกันนะครับ ลบตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลยนะนะครับอ่ะค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้นของ Line OA ที่คุณพวกคุณจะมีนะครับ ก็คือค่า default ค่า default เนี่ยคือค่าที่ไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรไป ถ้าเกิดเราเปิดโหมดตอบกลับอัตโนมัติไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรไปนะครับ บอทจะตอบอ่าบอทไม่ตอบนะครับ เพราะเราปิด <laughs> ต้องขอโทษด้วยต้องขอโทษด้วยแต่นะเราไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดเราปิดไว้อยู่นะอ่ะโอเคเราปิดอยู่นะครับอ่ะเราเปิดใหม่อีกทีนึงนะครับโอเคเปิดนะครับ ถ้าเกิดเราปิดนะครับอ่าบอทจะอ่านแต่ไม่ตอบนะครับ คือมันจะตอบโต้ก็ต่อเมื่ออ่าเราใช้ฟังก์ชันเปิดนะครับอ่ะเราพิมพ์ไปครับปึ๊บอ่าจะมาอธิบายเรื่องค่า default นะครับ ค่าเริ่มต้นของ Line OA นะครับ มันจะเริ่มต้นจากค่า default นะครับ ก็คือค่าที่ไม่ว่า user นั้นนะครับ จะพิมพ์อะไรมาก็ตามนะครับ เพื่อนคนนั้นจะพิมพ์อะไรมาก็ตามนะครับ มันก็จะตอบเนี่ยที่เป็นเซตเขาเซตไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรานะครับ ก็คือข้อความนี้นะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็จะตอบอย่างนี้นะครับ แต่เราสามารถเซตคำอื่นนอกจากค่า default นี้ได้นะครับ ก็วิธีการเซตค่าก็คลิกที่สร้างใหม่ครับ เราก็ใส่ชื่อมันว่าชื่อมันชื่ออะไรนะครับ เป็นหมวดทำเป็นหมวดไว้ แล้วก็ใส่เป็นหมวดทักทายก็ได้อะทักทายอย่างเงี้ยครับสถานะเราก็เปิดตลอดนะครับ การตั้งเวลาเราจะระบุเป็นตลอดทุกวันนะครับ ช่วงเวลาทุกวันเลยนะครับอ่าแล้วก็ time zone อ่า Bangkok นะครับ อ่าเรื่อง time นะครับ เรื่อง time ก็อ่าอันนี้เราไม่ต้องเซตอะไรมันนะครับอ่ามาต่อที่ keyword นะครับ ตัวนี้คือการกำหนดคำถามที่เขาจะพิมพ์มานะครับ แล้วอ่าค่าตรงกันนะครับ ให้บอทตอบคำที่เรากำหนดนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ หมวดหมู่ของเราคือทักทายนะครับ ทักทายมีเราก็ต้องคิดว่าสิ่งที่เขาจะพิมพ์มาในคำทักทายเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือคงสวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะได้ได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ใส่ได้มากกว่าหนึ่งสวัสดีครับอ่าหรืออ่าอะไรประมาณนี้ผมเซตแค่คร่าวๆเบื้องต้นให้ฟังให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเขาพิมพ์มาตรงสามค่านี้ข้อเสียของมันคือ ข้อเสียของตัวนี้คือเขาต้องพิมพ์อย่างนี้เป๊ะๆนะครับ ตกแม้แต่คำหนึ่งบอทจะไม่อ่านค่า นี่คือข้อเสียของการตั้งแบบนี้นะครับ ข้อเสียของของมันจะตั้งตั้งที่แบบต้องค่าตรงกันเป๊ะถึงจะตอบนะครับอ่ะเราก็สวัสดีกลับนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บอทจะตอบกลับนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาพิมพ์คำนี้มาบอทจะตอบว่าอะไรครับ สวัสดีคุณอ่าสวัสดีคุณแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือ user นะครับ มันก็จะตอบกลับ สวัสดีปุ๊บ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ อ่า ตอบคำนี้ไปแล้วก็ใส่อีโมจิหน่อย นี่ใส่อีโมจิ อ่า นะครับ อันนี้คือ default นะครับ อันนี้คือมีคำทักทายเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาพิมพ์นะครับ เขาพิมพ์ค่าตรงกับสิ่งที่เราเซตไว้นะครับ มาตามคำเมื่อกี้นะครับ มันก็จะดึงค่าคำทักทายที่เราเนี่ยเซตไว้เนี่ยครับมาตอบ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงนะครับ มันก็จะถูกค่า default เนี่ยคือทำงานนะครับ ก็คือค่านี้คือไม่ว่าจะพิมพ์อะไรมา ก็จะตอบเป็นคำขอบคุณนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตรวจสอบแล้วตรงกับค่าอื่น ๆ ที่เราเซตไว้นะครับ มันก็จะดึงค่านั้น ๆ มา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเซตไว้เยอะมาก นี่คือข้อเสียของอ่า การเซตแบบการตอบกลับอัตโนมัติ เนื่องจากต้องทำให้ค่ามันตรงกันเป๊ะๆบอทถึงจะตอบนะครับ ผมก็เลยไม่เลือกใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้แบบ เอ พี ไอ นะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ เรามา test สิ่งที่เราทำกันนะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ค่าอื่นๆที่ไม่ได้เซตไว้นะครับ ก็จะตอบเป็นคำนี้ default นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์สวัสดี สวัสดสวัสดีค่ะ ที่เราเซตไว้นะครับ ก็จะตอบไหมครับ สวัสดีคุณตะวันมีอะไรให้ช่วยไหมครับ เห็นไหมนะครับ หรือคำนี้ที่เราเซตอีกคำหนึ่งที่อยู่ในทักทายหมวดหมู่ทักทาย เห็นไหมครับ มันก็จะดึงค่านี้มาต่อนะครับอ่าอย่างเช่นเราพิมพ์ตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ อ่ะ อ่านค่าคำเดียวกันคล้ายคล้ายกันนะครับเอ๊ะเห็นไหมเป็นคำเดียวกันพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไม่เกี่ยวอ่ะข้อดีอันนี้คือถือถือว่าเป็นข้อดีอ่าแล้วถ้าเกิดสวัสดีสวัสดีอ่ะอ่านค่าไม่ได้ครับ ไม่มีหางเสียง ไม่มีค่ะไม่มีครับ คือค่ามันไม่ตรงนะครับอ่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษมันยังมันยังอ่าอ่านได้ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยตกก็ไม่ได้อ่าเราผมลอง test ดูนะนะครับ ผมผมผมคิดว่าไม่ได้นะครับ เพราะผมอาจจะผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าผมก็มั่นใจว่ามันเป็นค่า default ที่ต้องการตรงตรงใช่ไหมครับ ไม่ได้ ตกไม้เอกไปใช่ไหมครับ ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใส่ไม้เอกก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็ตอบได้ ข้อเสียก็ค่าตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคาดเดาว่าเขาจะพิมพ์ตรงไหมนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ผมก็จะเซตไว้บางส่วนนะครับ ผมจะเซตอนาคตผมจะเซตในนี้บางส่วน แล้วก็จะบอกวิธีการเชื่อมต่อแบบ Messaging เอ พี ไอ นะครับ เพื่อให้การตอบแบบบอทของเรามีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับอ่ะนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เราย้อนกลับไปครับเอาโทษทีครับคลิกไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เราย้อนกลับไปเห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ตัวตั้งค่าการตอบกลับนะครับ ต่อมาเป็นตัว Messaging เอ พี ไอ เห็นไหมครับ ตัว Messaging เอ พี ไอ เนี่ยคือการเชื่อมต่อนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ จริงๆผมพูดย้ำหลายรอบแล้วว่าทาง Line Official Account เนี่ยนะครับเขาเปิดโอกาสให้กับนักพัฒนาด้านนอกนะครับที่อยากจะพัฒนาตัว Line Official Account ให้มีฟังก์ชันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นของธนาคารหรือขององค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะครับ คุณเห็น เอ๊ะทำไมเขาสามารถทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมบอทเขาตอบอย่างนี้ได้ Line เขาตอบอย่างนี้ได้ แต่ทำไมในหลังบ้าน Account ของเราไม่มี เพราะคนอื่นๆเขาสร้างแบบ Messaging เอ พี ไอ ก็คือพัฒนาจากระบบด้านนอก เพื่อให้เชื่อมโยงกับ อ่า Line Bot หรือ Line OA ตัวนี้นะครับ อย่างของผมก็มีอ่าตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมสร้างให้กับองค์กรนะครับ ก็เชื่อมต่อแบบ Dialog Flow เหมือนกันก็คือเอา Line Bot ตัวนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับตัวอ่า Dialog Flow นะครับ การตอบกลับของบอทเนี่ยนะครับ จะเป็นการกำหนดจาก Dialog Flow ทั้งหมดนะครับ Dialog Flow คือปัญญาประดิษฐ์ก็คือ เอ ไอ เนี่ยนะครับ ก็คือเราเขียนโค้ด โค้ดจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ถ้าเกิดอยากจะรู้วิธีการเชื่อมโยง Dialog Flow เนี่ย ผมก็จะจะมาทำวิดีโอให้นะครับทำวิดีโอสอนให้อีกทีหนึ่งแต่คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากอยากจะรู้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีคอมเมนต์ก็คงไม่ได้ทำตัวนั้นนะครับ ก็คงจะสอนตัวหลังบ้านของ Line Official เขาไปก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้จริงๆ ก็เดี๋ยวทำวิดีโอแทรกเข้ามาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เซตอะไรนะครับ เนื่องจากใน อี พี นี้นะครับ ผมยังไม่ได้มาอธิบายเรื่องของ Messaging เอ พี ไอ นะครับ แต่สื่อให้รู้ไว้ว่ามันคือการเชื่อมโยงระบบนะครับ เชื่อมโยงระบบจากด้านนอกเข้ามานะครับ เพื่อให้ Line Bot หรือ Line OA ของเราน่าสนใจมากขึ้นในการตอบแชทนะครับ ต่อมาครับการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่มีลงไว้อยู่ของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวบัญชีนะครับ ที่เป็นตัวอีเมลนะครับ ส่วนชื่อร้านเราก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีชื่อร้านที่เป็นใครจะสร้างเป็นร้านค้าก็สามารถใส่ได้ หรือใครจะเป็นข้อมูลบริษัทก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ก็จะใส่ไม่ใส่ก็ได้เขาไม่ได้บังคับนะครับ โอเค ต่อมานะครับ การใช้งานเรียกเก็บเงินนะครับ ตัวนี้ เราใช้โปรฟรีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรมากมายเห็นไหมครับแพ็กเกจนะครับ ผมแนะนำก็เป็นฟรีนะครับ ผมไม่อยากให้ใครเสียตังค์นะ เป็นฟรีดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นฟรีเนี่ยนะครับ มัน ไม่ได้น้อยไปกว่าการเสียรายเดือนนะครับทำได้มากนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ค่าบริการรายปีรายเดือนก็จะมีบอกค่าบริการพรีเมียมนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อแบบ ไอ ดี ซื้อแบบพรีเมียมนะครับ คุณก็สามารถตั้งตัว add เพื่อนได้ ไอ ดี พรีเมียมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไม่ใช่พรีเมียมนะครับ คุณก็ต้องใช้ตัวที่เขากำหนดมาให้ตัวนี้นะครับโอเคผมคิดว่าก็คงไม่ได้เป็นเดือดร้อนอะไรเนาะก็คือใช้ตัวนี้ได้นะครับ ต่อมาครับประวัติเรียกเก็บเงินนะครับ ใครไม่ใช่เข้าเสียเงินก็ไม่เป็นไรครับ วิธีการชำระเงินนะครับ ถ้าเกิดอยากจะซื้อก็สามารถเลือกแล้วก็เลือกธนาคารได้นะครับ เลือกการผูกมัดบัญชีลงทะเบียนภาษีปุ๊บเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือไม่มีอะไรแหละนะครับ นี่คือการเซตค่า อันนี้คือการอธิบายแล้วก็เซตค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับ Line OA ของเรานะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมพูดเรื่องของการเซตค่าเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วใน อี พี ถัดไปเนี่ยนะครับ เราจะมาเริ่ม ในหน้าหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการสร้าง rich menu นะครับ แล้วก็รวมไปถึง การใช้ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่มันจำเป็นในนี้นะครับ ก็จะสอนทุกฟังก์ชันแล้วกัน ยกเว้นบางฟังก์ชันที่มันไม่ได้ใช้จริงๆ ก็จะไม่ได้สอนทำแต่จะอธิบายคร่าวๆให้ฟัง นะครับสำหรับวันนี้ก็อธิบายเท่านี้นะครับ เวลาค่อนข้างผ่านมานานแล้วนะครับ